ครับผม สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามทางช่องอาร์มเชลล์ พิกุลศรีครับผม มามื้อนี้ ช่วงนี้ก็มีกระแสเรื่องเกี่ยวกับสังวาสทางลำเนาะ มื้อนี้ผมสิขออนุญาตมาเว้าจักหน่อย อาจสิบ่ถูกใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ว่าเพื่อความเข้าใจของหลายๆ คนเนาะ หรือว่าผู้ที่กำลังสงสัยอยู่ว่าสรุปว่าอันใดคือถูกต้อง อันใดคือผิด เพราะว่ามันมีกระแสมาว่าเต้ยพุทไธสงไม่มี คันสิบอกว่าเต้ยพุทไธสงบ่มี อันนี้ก็ถูก แต่ว่าคันเกิดบอกว่าเต้ยพุทไธสงไม่มี เต้ยอุบลก็บ่มีคือกัน พี่น้องต้องมาทำความเข้าใจกับคำว่าเต้ยนะครับ เต้ยที่มันมีเนาะ เพิ่นสิไล่ออกมาเป็น เดี๋ยวผมสิขออนุญาต มันสิมีเต้ย เอาง่ายๆ ก็คือมีที่พี่น้องคุ้นๆ กันเนาะ เต้ยพม่า หยังอีก เต้ยโขง เต้ยโขง เต้ยธรรมดา เต้ยธรรมดา ธรรมดา เอียกา โนนตาล โนนตาลหรือว่าดอนตาลนะครับ โนนตาล ดอนตาล อิหยังอีก เดือนห้า เต้ยเดือนห้า เต้ยเดือนห้า งิ้วตองต้อน อิหยังสารพัด อันนี้พี่น้อง ทั้งเบิดทั้งมวลนี่ อันนี้มีในตำรา หรือว่าเขาเอิ้นว่าเป็นทำนอง อันนี้คือทำนองครับ ทำนองหรือว่าประเภท เป็นประเภทเด้อนี่เด้อ นี่คือเหล่านี้เป็นประเภทของทำนองเต้ย เพราะฉะนั้นเต้ยนี่ มันมีอยู่ส่ำนี้นะครับ แล้วคำว่าอุบล พุทไธสงคือหยัง มันคือพื้นที่ของการเอาเต้ยเหล่านี้ไปใช้เนี่ย หมายถึงว่าพื้นที่ที่เอาเต้ยเหล่านี้ไปใช้นี่ มันมีอุบล แน่นอนล่ะ อุบล อิหยังอีก สารคาม ขอนแก่น แล้วก็พุทไธสง พุทไธสงเนี่ย อิหยังล่ะ พุทไธสง บัดทีนี้ผมสิเว้าสู่ฟังว่าเหล่านี่นะ เห็นบ่ มันอยู่คนละอัน อันนี้คือสังวาสเด้อครับ อันนี้คือสังวาส เพราะฉะนั้นคนที่บ่ทันได้เข้าใจในส่วนนี้ สิไปบอกว่าเต้ยพุทไธสงบ่มีเลย มันก็บ่ถูก แต่ว่าคันสิให้ถูกให้มันเบิด นี่ก็คือต้องบอกว่าเต้ยทำนองพุทไธสง หรือว่าคันสิว่าเต้ยอุบลก็ต้องเป็นเต้ยทำนองอุบล อ๋อ บ่แม่นทำนอง ต้องว่าเต้ยสังวาส สังวาสพุทไธสง สังวาสอุบล เพราะว่าตัวนี้มันเป็นประเภทของทำนองครับ ประเภทของทำนอง พี่น้องต้องเข้าใจว่าจั่งซั้น สิไปบอกว่าบ่มีเลยบ่ได้ จั่งมีคลิปที่สัมภาษณ์ศิลปินท่านหนึ่งนะครับ ทางอุบล เพิ่นก็กล่าวชัดเจน ค่อนข้างที่สิชัดเจนนะครับ แต่ว่าคนที่ไปฟังผมก็บ่แน่ใจว่าฟังเบิดหรือเปล่า คือเพิ่นบอกว่าเต้ยพุทไธสงไม่มีนะครับ แต่มันมีแค่เต้ยพม่า เต้ยโขง เต้ยธรรมดา เต้ยโนนตาล เต้ยเดือนห้า แม่น แต่ว่าบัดทีนี้ เพิ่นก็ยังเว้าไปอีกอยู่ว่า พื้นที่ที่เอาไปลำน่ะบ่คือกัน พื้นที่ที่เอาไปลำมันเป็นพื้นที่ในส่วนของหม้องใดก็ซ่างที่เอาไปลำ เขาเจ้าก็กลายเป็นตามสำเนียงเว้าของเจ้าของ ตามจังหวะที่เกิดการปรับเปลี่ยนไป แล้วก็ตามแหล่งกำเนิดของสังวาสนั้นๆ เต้ยพม่า พอพุทไธสงเอาไปลำ มันก็กลายเป็นเต้ยพม่าสังวาสพุทไธสง ถ้าเกิดว่าอุบลลำ มันก็เป็นเต้ยพม่าสังวาสอุบล เต้ยโขงสังวาสอุบล เต้ยโขงสังวาสพุทไธสง เต้ยธรรมดาพุทไธสง เต้ยธรรมดาสังวาสอุบล บัดทีนี้เป็นหยังเขาเจ้าคือว่าเต้ยพุทไธสง เต้ยพุทไธสง เพราะว่า เนี่ย คำว่าสังวาสมันถูกตัดออกไปเพื่อว่าให้มันเอิ้นง่าย สังวาสมันอยู่ซื่อนี้ เต้ยสังวาสพุทไธสง มันตัดออกไปมันก็เหลือแค่เต้ยพุทไธสง แม้กระทั่งเต้ยสังวาสอุบลคือกัน เต้ยอุบล เขาเจ้าก็เอิ้นแค่นี้ เพื่อว่าบ่ต้องให้มันเอิ้นหลายเที่ย ที่จริงคำว่าสังวาสมันก็คั่นอยู่นี่ พี่น้องต้องเข้าใจว่ามันมีแหละ คันบ่มีเขาเจ้าบ่ลำดอก แต่ว่าต้องเข้าใจที่มาและที่ไปของมันนำนะครับ เพื่อสิได้เอาไปถกเถียงกันในเวทีเสวนาในกลุ่มย่อยๆ ของแต่ละฝ่ายแต่ละฝั่ง สรุปแล้วก็คือมันก็ม่วนทุกแบบ ถ้าบ่ม่วนมันบ่มีคนลำมาเท่าซุมื้อนี้ดอกครับ ถามว่ายากหรือว่าบ่ยาก มันก็ยากคือกันเบิด วาดอุบลก็ยากแบบอุบล วาดพุทไธสงก็ยากแบบพุทไธสง สรุปแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับจริตของผู้สิลำนะครับ ก็ต่างกัน มันก็ต่างกันอยู่นะครับ พี่น้องก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้นำ โอเคเนาะครับเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าสิเอาไปถกไปเถียงกันในเรื่องของมีหรือว่าบ่มี อันนี้ผมชี้แจงให้เห็นแล้วว่ามีหรือบ่มีมันเป็นประมาณนี้ แล้วบัดทีนี้ม่วนหรือว่าบ่ม่วน มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งของปัจเจกบุคคลที่ยอมรับในสังวาสที่เจ้าของลำอย่างเดียว หรือว่าเปิดใจรับในสังวาสอื่นนำบ่ อันนี้บ่ได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะครับ แต่ว่าผมอยากให้เอาไปถกเถียงกันในเวทีย่อยๆ ของท่านนี่ ให้มันมีฐานข้อมูลจักหน่อย ถกเถียงกัน บ่แม่นถกเถียงกันด้วยอารมณ์นะครับ ก็คือ หรือว่ามีอคติกับตัวบุคคล ก็เลยพลอยหาเรื่องสังวาสเขาเจ้าไปนำ หรือว่า นั่นโจมตีฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ว่าบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้เอาเป็นว่าถ้ามันบ่ม่วนหรือว่าถ้ามันบ่ดี เขาเจ้าก็คือสิบ่ลำมาเท่าซุมื้อนี้สำหรับผู้มักหรือว่าบ่มักอันนั้นมันเป็นเรื่องของบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งถ้าเกิดว่าบ่มักของฝ่ายนี้ก็แค่บ่ต้องไปฟังอีกฝ่ายหนึ่งแต่ว่าสรุปแล้วก็คืออย่าไปโจมตีกันว่ามันบ่ดีแค่นั้นแหละครับโอเคครับถือว่าผมหวังว่าหลายหลายคนคงสิใช้วิจารณญาณในการถกเถียงกันหลายขึ้นเนาะโอเคครับขอบคุณหลายๆครับผม